เอาไปเลยที่ศรชลสุราษฎร์ธานีกันบ้างครับรวมบูรณาการตรวจสอบความปลอดภัยเรือโดยสารเรือสินค้านะครับนะในการและกับปรามปรามการกระทำผิดกฎหมายทางทะเลด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะโดยวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมานี่ค่ะศรชลภาคซ่องโดยศรชลจังหวัดสุราษฎร์ธานีและศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลซ้ำจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะได้บูรณาการรวมกับหน่วยงานในพื้นที่ค่ะก็ประกอบไปด้วยหลายหน่วยงานนะไม่ว่าอีเป็นสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาเกาะสมุยด้านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศเกาะสมุยด้านตรวจคนเข้าเมืองเกาะสมุยและก็ด้านศุลกากรเกาะสมุยมาอำนวยความสะดวกและก็ทำการตรวจระบบความปลอดภัยนะคะอุปกรณ์ความปลอดภัยประจำเรือตำบลที่จอดเรือรวมไปถึงการคัดกรองการค้นท้ายสินค้าและก็ผู้โดยสารให้กับเรือสั้นรานนะคะสั้นชาติเรือหมู่เกาะมาเชลอ่านะคะขนาด สามหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดตันกรอสค่ะเรือลำนี้มีคนประจำเรือสี่ร้อยสองคนค่ะผู้โดยสารห้าร้อยห้าสิบห้าคนเดินทางมาจากท่าเรือกรุงเทพนะคะที่กรุงเทพมหานครนั่นแหละมายังเกาะมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเมื่อวันที่
อืม
ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมาให้นักท่องเที่ยวได้มาพักผ่อนและก็มาเที่ยวค่ะโดยมีกำหนดเดินทางจากเกาะสมุยในวันเดียวกันค่ะไปที่สิงคโปร์ต่อไปพ้นจากการตรวจสอบก็ไม่พบอะไรไม่พบอะไรผิดปกติ
อืม อืม ครับนอกจากนี้ก็ไปเล่ที่ทางด้านเกาะเต้าเกาะงันกันบ้างนะครับนี่ก็ไปเหมือนกันกับหน่วยยอมไปตรวจสอบสภาพสิ่งแวดล้อมทั่วไปนะในการป้องปรามนะครับโดยการใช้เรือต่อสองเจ็ดศูนย์นะตรวจเรือประมงกลางเลหนึ่งลำคือเรือซี่รัตนานะครับอันนี้เรียกว่าก็เป็นประเภท
อืม อืม
เครื่องมือลอบปูนะครับลูกเรือหกคนนะไม่พบสิ่งผิดกฎหมายเหมือนกันนอกจากนี้นะครับก็ยังไปในเรื่องของโครงการดีๆคือกิจกรรมทิ้งไปเสียดายแย่ครับอันนี้ก็เชิญชวนพี่น้องที่เกาะเต้านะครับนำน้ำมันปรุงอาหารใช้แล้วสองลิตรเนี่ยมาแลกกับน้ำมันพืชการินทิพย์หนึ่งลิตรนะครับเพื่อนำไปเป็นเชื้อเพลิงต่อไปด้วยนะครับก็เป็นกิจกรรมดีๆของศรชลนะเพื่อช่วยระบบนิเวศนั่นเองนะครับอ่า
อืม อืม อืมค่ะ